สบายดีท่านผู้ชม วันนี้ข้าเจ้าเนาะมาหนองคายอีกครั้งหนึ่ง มาถ่ายเอาเนาะคลิปบรรยากาศการก่อสร้างเนาะทางเลี่ยงเมืองหนองคายเนาะ มุ่งหน้าไปขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะ เบื้องซ้ายเบื้องขวาแม่นสิไปจังหวัดบึงกาฬเนาะ เป็นทางยกระดับเพื่อข้ามรางรถไฟเนาะ บ่ให้ได้จอดไฟแดง รอท่ารถไฟไปเนาะ ไปก่อนแล้วค่อยไปหั้นนะ อันนี้มาต่อไปมันสิบ่ได้ท่ารถไฟ สิข้ามรางรถไฟไปเลย ท่านผู้ชม เบิ่งเนาะ ความคืบหน้าของการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองหนองคายนี่ อันนี้อยู่ในเขตควบคุมการก่อสร้างแล้วนี่นะ เพิ่นให้แล่นรถก็แล่นช้าๆ เนาะ ติดหมายแดงขาวแดงขาว ถือว่าในเขตควบคุมในของการก่อสร้างเนาะ โครงการก่อสร้างนี่นะ เจ้าก็สิพาท่านเลาะเบิ่งซ้ายมือเนาะ เพื่อไปขัวมิตรภาพลาวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางหน้านี่แหละแม่นเนาะ บริเวณทางการก่อสร้างนี่แหละ เห็นพุ้นละแม่น มันสิว่าสะพานหรือว่าขัวละ ทางยกระดับเนาะ ข้ามถนนมอเตอร์เวย์ ถ้าถนนมิตรภาพนะ ซ้ายมือนี่มันสีแดงๆ แม่นสิไป ต่อไปก็สิข้ามไปพุ้นแหละ ข้ามรางรถไฟแล้วไปขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะ ขวามือนี่มันจะไปบึงกาฬ ซ้ายมือนี่มาจากบึงกาฬสิไปขัวมิตรภาพลาวไทย เห็นดิ นี่นะ เพิ่นกำลังเทคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นระยะระยะระยะนี่นะ นี่ท่านผู้ชม เห็นเสา ตม. อยู่หั่นละแม่นว่าเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้ว เส้นทางไปกลับระหว่างขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะ ไปบึงกาฬเนาะ ซ้ายมือที่ว่าเป็นทางยกระดับโค้งๆ หั่นแม่นทางที่ว่ามาจากอุดรสิไป เนาะขัวมิตรภาพลาวไทยอยู่ขวามือเป็นโค้งๆหั่นก็แม่น
อันนี้นั่นล่ะ
มาจากขัวมิตรภาพลาวไทย
แต่บ่ตก นอนนั่นก็ตันอันนี้
สีเกี่ยวกลับไปในเมืองหนองคายท่านผู้ชมเด้อนี่เบิ่งไปนี่ละทุกอย่างมัน เฮ็ดหนทางยกระดับข้ามรางรถไฟตัวนี้เด้อท่านผู้ชมนี่นะ
อยู่หนองคาย
นี่แหละ ต่อไปสิบ่ได้เหยียบรางรถไฟเพิ่นอีกแล้วนะเหยียบลาย นี่นะรถไฟเพิ่นก็มาเหยียบตลอดเด้รถนะเหล็กเพิ่นก็เฮี้ยนเด้อันนี้สิบ่ได้เหยียบแล้ว ต่อไปนะ อีกปีกว่าปีปลายเนาะเห็นบ่เสาตม เบื้องซ้ายเบื้องขวาแม่นทางไปทางมาทางไปบึงกาฬทางมาจากบึงกาฬสิไป ขัวมิตรภาพลาวไทยเห็นดิ ท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไปความคืบหน้า ของ เนาะ การ ขยายเส้นทางก็คือ ยกระดับเส้นทาง ขึ้น เนาะบ่ให้ผ่านบ่ให้เหยียบรางรถไฟก็ว่าแม่นล่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปข้างหน้านี่ก็แม่นไป ด่านชายแดนด่านพรมแดน ลาวไทยก็คือด่านขัวมิตรภาพลาวไทยหั่นแหละเนาะ ข้าพเจ้าสิมุ่งหน้าไปหั่นแล้วเพื่อไปเวียก เรื่อง ส่วนตัวน้อยนึงหั่นนะ เนาะ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปจังซี่ล่ะเด้อค่อยไปนี่ล่ะอยู่ในเขตก่อสร้างเพิ่นเบิดสีแดงๆนี่ นั่นนะ เพิ่นขยายหนทางออกเติมจาก4เลนสิเป็น6เลน8เลนพุ่นละไปนะบักเนาะให้มันกว้างมันขวางเพื่อรองรับ นั่นน่ะเนาะรถเทรลเลอร์รถขนส่งใหญ่ๆเพื่อเขาเจ้ามากลางค่ำกลางคืนเขาเจ้าข้ามด่านบ่ได้เขาเจ้าก็ต้องได้มาจอด เนาะ มาจอดนี่แหละจอดนั่นน่ะพักนอนอยู่นี่แหละ เห็นบ่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ดิ เพิ่นให้เว้นไปก่อนเห็นบ่เว้นแล้วเพิ่นสิเฮ็ด ให้มันได้มาตรฐานบ่เอาแล้วอัสฟัลต์คอนกรีตนี่นะ เอาแบบคอนกรีตเสริมเหล็กบักคักๆเห็นบ่เพิ่นเทบ่อยู่ซ้ายมือนี่เด้อท่านผู้ชมเห็นบ่ เทมันคักๆให้มันได้มาตรฐานสากลแบบทันสมัยอีก อัสฟัลต์คอนกรีตก็มาตรฐานสากลอยู่แล้วแต่ว่ามันเรื่องรับน้ำหนักมันก็ยังบ่คัก เนาะเพราะว่ารถเทรลเลอร์22ล้อมันหนัก สมควรถ้ามันจอดอยู่แล้วมันเปดเนาะ อัสฟัลต์นี่มันถูกร้อนมันอากาศบ้านเรามันร้อนมันร้อนแล้วมันก็เปดเลย เปดแล้วมันก็ยี่เห็นบ่เฮ็ดโอ้สะอาดงามตาบักงาม เทคอนกรีตเสริมเหล็กเบิดบัดนี้นะให้มันงามให้มันสวยสดงดงาม ซ้ายมือขวามือมันจอดบ่อนเพิ่นไว้จอดรถจอดรางเป็นแต่ละบริษัท จอดรถเทรลเลอร์ต่างๆเทรลเลอร์เพราะเดี๋ยวนี้การขนส่งเพิ่นนำใช้รถเทรลเลอร์22ล้อหมดเนาะรถ10ล้อนี่บ่ค่อยมีแหละเพราะว่ามันบ่คุ้มค่าเพิ่นว่าการขนส่ง มันแพงน้ำมันมันแพงเด้ คัน22ล้อนี่มันก็ใช้ได้หลายมันก็คุ้มค่าอยู่นี่ มันกำลังเทเห็นบ่ นะเทคอนกรีตเสริมเหล็กเห็นบ่ ระบบทันสมัยเทแล้วมีตู้ มีเครื่องจักรบีบ คือบีบเข้าปาดนี่ละบีบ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 ไปเห็นบ่ บีบบีบไปส่วนบีบแล้วมันก็แห้งก็พอดีเลยบ่จำเป็นต้องได้ใช้ไม้บอกไม้แบบเหล็กบอกเหล็กแบบหยัง เห็นบ่ท่านผู้ชม นี่ล่ะคือว่า เนาะเพิ่นก็เฮ็ดประเทศไทยเพิ่นก็เฮ็ดทันสมัยสมควรถ้าสิว่า ทันสมัยมาตรฐานระดับโลกพู้นแหละ เนาะอันน่ะ โลกพู้นล่ะสากลระดับโลกพู้นล่ะนะ อัน ฉันบ่ทันเด้คันบ่เฮ็ดแบบนี้น่ะเพิ่นเอาเวลาเป็นหลักเด้ คันบ่เฮ็ดแบบนี้หั่นมันสิช้าช้าแล้วก็ คือว่าหั้นแหละคันช้าแล้วก็ เฮ็ดให้ เวียกงานมันก็สะดุด เนาะ การเพราะว่าการลำเลียงขนส่งนี่มันรอท่าหลายดนหลายบ่ได้เด้บ่ล่ะต่อไปนี่ช่วงโควิดซาอ่อนตัวได้แล้วนี่การขนส่งแฮ่งสิหลายการ ขนส่งนี่หลายอยู่แล้วเนาะบ่มีหยุดบ่มีหยุดบ่มียั้งเนาะแต่ว่า ต่อไปมันพลเมืองมันขยายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆการท่องเที่ยวนี่น่ะ คันการท่องเที่ยวมัน เพิ่นเปิดประเทศได้ง่ายๆโอ้ยรถรางพาหนะแฮ่งสิหลายรถอันส่วนตัวรถ ขนาดน้อยเดี๋ยวนี้มีแต่รถขนาดใหญ่ขนส่ง10ล้อ22ล้อเนาะขนส่งไปมาตลอดเพิ่นบ่ได้หยุดเด้อ การขนส่ง สินค้านี่เพิ่นบ่ได้ปิดเพิ่นให้ไปไปมาๆข้ามชายแดนขัวมิตรภาพลาวไทยไปตลอดได้ไปไปมาๆได้เพียงแต่ว่า ไปได้แต่มื้อวันจันทร์หาวันศุกร์เนาะส่วนรถใหญ่เนี่ยรถอัน เทรลเลอร์22ล้อส่วนรถคันน้อยๆขนส่งแบบ4ล้อแบบหยังหั้นเพิ่นให้ไปได้ตลอด เนาะแต่วันจันทร์หาวันอาทิตย์ได้เนาะ7มื้อต่อวันได้อันน่ะ ส่วนรถเทรลเลอร์ได้ตั้งแต่วันจันทร์หาวันศุกร์เด้อท่านผู้ชมเด้อเทรลเลอร์รถใหญ่ๆขนส่งสินค้าใหญ่ๆ นั่น เนาะเขาเจ้าก็เว้าให้ฟังแนวนั้นแหละแต่ว่าจะถูกหรือผิดถ้าว่าเจ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนำเขาเจ้าก็เบิ่งตามตัวจริงที่ว่าเห็นรถเขาเจ้า เข้าออกเข้าออกข้ามอันขัวมิตรภาพ ลาวไทยหั่นน่ะ นี่ละเพิ่นกำลังเห็นบ่ กำลังมีการ ปรับปรุงปัวแปลงอยู่นี่ล่ะเห็นบ่ ถือว่าอยู่ในเขตก่อสร้างเบิดแล้วนี่บริเวณนี้หั่นน่ะ เขตเพิ่นสิก่อสร้างเบิดแล้วนี่ เนาะ เขตบ่อนไว้จอดรถ เทรลหลอกเทรลเลอร์เวลาเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ต้อง มากลางค่ำกลางคืนรอท่าเนาะรอท่าซิปปอกซิปปิ้ง ต้องเสียเวลาเด้ ก็ต้องได้จอดท่าเนาะเราจอดท่าเป็นมื้อก็มีบ่แน่นอนเนาะมากลางคืนตอน 11 12 โมงด่านปิดแล้ว ต้องได้จอดนอนเพื่อฮอดมื้ออื่นเช้าเนาะมื้อเช้ามาก็จึงค่อย มาพอพันแลนซิปปอกซิปปิ้งแล้วก็จึงค่อยสิข้ามได้ถ้าค่อยรถมันจำเป็นต้องได้มาจอด สิล่ะ นะรถจะท่านผู้ชมจะเห็น รถมีสินค้าเต็ม เนาะกับรถมีสินค้าเป่าเด้อ เปิดประตูหั่นน่ะแม่น ประตูด้านหลังหั่นน่ะแม่นสินค้าเป่าหั่นน่ะ สินค้าอันเป่ารถเทรลเลอร์สินค้าเป่านี่น่ะ โลงเนาะ แม่นเพิ่นสิไปเอาสินค้าอยู่ฝั่งลาวเนาะ เพราะว่าฝั่งลาวอยู่พุ่นเด้ สินค้าอยู่ฝั่งลาว เนาะส่วนรถที่ว่าปิดเนาะมีสินค้าเพิ่นก็สิส่งไปหา ฝั่งลาวเนาะเห็นบ่ ตัวได้เปิดอยู่เพิ่นสิไปเอาสินค้าอยู่ฝั่งลาวข้ามมาฝั่งไทย เนาะอันเนื่องจากว่าสินค้า สมมุติมาจากประเทศจีนจังซี่มารถไฟมันรางบ่เท่ากัน คันรางบ่เท่ากันแล้วมันก็มาบ่ได้เนาะเมื่อมาบ่ได้แล้วมันก็จำเป็นได้ เชียนทาย ลงอยู่ด่านนี่หยังเขาเอิ้นท่านาแล้ง อันนั้นน่ะโลจิสติกพาร์คหั่นล่ะเนาะเห็นบ่ นี่แหละท่านผู้ชมเห็นบ่ นี่เห็นบ่พุดรถหลวงหลายภายหน้ามื้อนี้วันจันทร์เด้วันจันทร์นี่คือว่าขาประจำแล้วแหละ รถมันเต็มตลอดแล้วท่านผู้ชมนี่นะ เห็นบ่ รถนี่เต็มตลอดนี่นะเห็นบ่ รถขนส่งสินค้าต่างๆรถเป่าก็สิไปเอาสินค้าพุ่นกลับมา รถเต็มก็สิไปส่งสินค้า ถือว่ามื้อวันจันทร์ถือว่าเป็นมื้อที่ว่า ขาประจำแล้วเพราะว่าเพิ่นรอท่าแต่มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นแหละมันหลายที่เนาะรถมันบ่ได้หยุดแล้วเสาร์อาทิตย์เขาบ่ได้การขนส่งเขาบ่ได้หยุดมาก็ได้มาท่าอยู่นี่ มื้อหนึ่งสองมื้อเห็นบ่ มันก็อังเห็นบ่ท่านผู้ชม นี่แหละเบิ่งไปเบิ่งไป นี่ แหละการขนส่งสินค้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ ข้ามไปฝั่งสปป.ลาวพุ่นละเด้อท่านผู้ชม นี่แหละ หลวงหลายภายมากท่านผู้ชม หลายรถน้ำมันนี่น้ำมันเพราะว่าลาวผลิตน้ำมันบ่ได้ผลิตได้ก็ได้อยู่น้อยๆหั่นน่ะมีโรงงานผลิตแล้วดิ แต่ว่าก็บ่เพียงพอในการชมใช้เพราะฉะนั้นจึงค่อยว่าได้ซื้อน้ำมัน สำเร็จรูป จากเนาะฝั่งไทย หรือว่าซื้อ น้ำมันวัตถุดิบจากอาหรับมาแล้วก็มาให้โรงงานอยู่ประเทศไทยเป็นต้นอยู่ แหลมฉบังหรือว่าอยู่ระยองบ่เป็นผู้ เนาะเอาน้ำมันดิบมาเป็นผู้ผลิตเป็นน้ำมัน สำเร็จรูปให้หั่นน่ะก็แบบนั้นแหละท่านผู้ชม เนี่ยรถเลียนคิวกัน เนาะ เลียนคิวกัน คอยตอดไปเจ้าตอดให้คอยคอยตอดให้เจ้าไปอยู่ ตลอดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม นี่ละ การขนส่งนะบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนบ่ได้เซา นับแต่โควิดเนาะระบาดก็แม่นบ่ได้เซาแล้วมีการขนส่งอยู่ตลอด สายเพราะว่าโครงการก่อสร้างต่างๆอยู่ลาวมันหลายเด้ เนาะมีความต้องการสินค้า เครื่องวัสดุก่อสร้างต่างๆน้ำมันแม่นต้องการอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมเอ้ย นี่นะ
จอดมันใกล้เอาเครื่องลงนี่เด้อ
ต้องบอกเพิ่นก่อนนี่นะ
จะกลับบ้าน
มาส่งเนาะ
จ้า
เขาเจ้าตันเบิดเขาเจ้าตัน
ไม่ไปนี่แหละ บ่เสียเครื่องรถพวกแรงงานบัดนี้ มันเป็นผงเป็นไทยเป็นไทย พวกเมื่อกับเมื่อพวกมากับมามันถามมันก่อนด่านสอนสวยมัน บริการแบบไหน
มาฮอดด่านแล้วด่านพรมแดนลาวไทยนี่แหละ อาคารผู้โดยสารขาออก
เครื่องมันประจำ โอ้ยนั่ง พามาเขียนลายหูลายตา
ไปมึงไปทางโซมนี่ คนพวกเขาเจ้าสิเตรียมเมื่อกับลายโยนี่นะ กับว่าลายดอกมาย่ำมาแย่มไปซะละท่านผู้ชมแต่ละมือ มื้อนี้เป็นวันจันทร์แท้หั่น โอ้ยเบิ่งไปเบิ่งไป
โอ้ยยังไม่ได้เขียนหาแม่มึงเอ้ย